EP เจ็ด หนังสือ The Four Agreements ข้อตกลงเปลี่ยนชีวิต โดย Don Miguel Ruiz เสียงสะท้อนจากภูมิปัญญาโบราณ หนังสือ The Four Agreements เริ่มต้นด้วยการชวนเรามองชีวิตผ่านมุมมองของภูมิปัญญาโบราณ โดยเฉพาะจากชาวโทเทค อารยธรรมโบราณในเม็กซิโก ผู้ซึ่งเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนล้วนอยู่ใน มายา หรือความฝันร่วมกันของโลก มายานี้ไม่ใช่ความฝันยามหลับ แต่คือความจริงสมมติที่ถูกสร้างขึ้นจากกฎเกณฑ์ ความเชื่อ และเรื่องเล่าที่สังคมกำหนด เมื่อเราเกิดมา เราถูกสอนทันทีว่า อะไรคือ ถูก อะไรคือ ผิด อะไรคือ ดี อะไรคือ เลว เราเรียนรู้ที่จะเชื่อฟัง เพื่อให้เป็นที่ยอมรับ และค่อยๆสูญเสียเสรีภาพ ในการคิดและการเป็นตัวเอง ผู้เขียนบอกว่ากระบวนการนี้เปรียบเสมือน การปรับโปรแกรม มนุษย์ เมื่อเรายังเป็นเด็ก เรามีหัวใจที่เปิดกว้าง เราพร้อมจะเรียนรู้ทุกสิ่งโดยไม่ตัดสิน แต่เมื่อโตขึ้น เรากลับเต็มไปด้วยเสียงวิจารณ์ ทั้งจากคนรอบตัว และจากภายในหัวของเราเอง เราเรียนรู้ที่จะเชื่อคำพูดเหล่านั้น จนกลายเป็นข้อตกลง หรือสัญญาที่เราทำกับตัวเองโดยไม่รู้ตัว ยกตัวอย่างเช่น เมื่อครูบอกว่าเราไม่เก่งคณิตศาสตร์ หรือพ่อแม่ตำหนิว่าเราทำไม่ได้เรื่อง เราอาจเชื่อและเซ็นสัญญาภายในใจทันทีว่า ฉันไม่เก่ง หรือฉันไม่มีคุณค่า แล้วคำพูดเหล่านี้ก็คอยควบคุมชีวิตเราเหมือนมนต์สะกดตลอดไป ผู้เขียนจึงเปรียบว่ามนุษย์ทุกคนเป็นเหมือน นักเวทที่มีพลังสร้างความจริง ด้วยคำพูดและความเชื่อ แต่เพราะถูกครอบงำโดยมายา เรามักใช้พลังนี้ไปในทางที่ทำร้ายตัวเอง เช่น การวิจารณ์ การตัดสิน และการสร้างกำแพงแห่งความกลัว The Four Agreements หรือข้อตกลงใหม่สี่ข้อจึงถูกเสนอขึ้น เพื่อให้เราได้ฉีกสัญญาเก่าที่ไม่รับใช้เราอีกต่อไป และหันมาทำสัญญาใหม่ที่จะปลดปล่อยเราออกจากมายา คืนเสรีภาพในการเป็นตัวเอง และเปิดทางสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยพลัง ความรัก และความสงบภายใน ข้อตกลงที่หนึ่ง จงซื่อตรงกับคำพูดของตน นี่คือข้อตกลงที่ผู้เขียนบอกว่าเป็นรากฐานของทั้งหมด เพราะคำพูดคือพลังสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ มันคือเวทมนต์ที่สามารถสร้างสวรรค์ในชีวิต หรือทำลายนรกในใจได้ภายในพริบตา ความหมายลึกซึ้ง คำว่า impeccable มาจากรากศัพท์ภาษาละติน แปลตรงตัวว่า ไร้บาป ดังนั้นการซื่อตรงกับคำพูดไม่ได้หมายความเพียงแค่พูดจริง แต่ยังหมายถึง ไม่ใช้คำพูดทำร้ายตัวเอง เช่น การวิจารณ์ตัวเองเกินไป หรือการตัดสินว่าตนไม่ดีพอ ไม่ใช้คำพูดทำร้ายผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการนินทา ใส่ร้าย หรือใช้คำพูดกดทับคนรอบตัว ไม่ใช้คำพูดสร้างคำสาปทั้งต่อผู้อื่น และต่อตัวเอง เพราะทุกคำที่เราพูด คือพลังงานที่ส่งออกไปในโลก ผู้เขียนอธิบายว่าคำพูดเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราปลูกลงในดินแห่งจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความรัก ความหวัง หรือเมล็ดพันธุ์แห่งความกลัว ความเกลียดชัง เมื่อเวลาผ่านไป เมล็ดพันธุ์นั้นย่อมงอกงาม และเติบโตในชีวิตของเราเอง ตัวอย่างเช่น หนึ่ง คำพูดกับตัวเอง ถ้าเราพูดว่า ฉันโง่จัง หรือ ฉันไม่มีทางสำเร็จหรอก คำพูดเหล่านี้ทำงานเหมือน มนต์ดำ ที่สะกดจิตตัวเองให้เชื่อ และมันจะค่อยๆ กำหนดพฤติกรรมให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราพูด ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราพูดว่า ฉันกำลังพัฒนา ฉันมีคุณค่า ก็จะเป็นมนต์ขาวที่หล่อเลี้ยงพลังใจ และทำให้เราก้าวไปข้างหน้า สอง คำพูดกับผู้อื่น ลองนึกถึงคำพูดแรงๆ เพียงครั้งเดียว เช่นครูบอกนักเรียนว่า เธอไม่มีวันเก่งคณิตได้หรอก คำพูดนั้นอาจฝังอยู่ในใจเด็กคนนั้นไปตลอดชีวิต ในทางกลับกัน คำพูดง่ายๆอย่าง ฉันเชื่อในตัวคุณ ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้เช่นกัน หลักการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ได้แก่ ก่อนพูดให้ถามตัวเองว่า คำพูดนี้สร้างสรรค์ หรือทำลาย พูดด้วยความรักและเมตตา แม้ในเวลาที่ต้องพูดความจริง ที่อาจทำร้ายใจใครสักคน เราก็เลือกวิธีการพูดที่อ่อนโยนได้ ฟังสิ่งที่เราบอกตัวเอง เพราะเสียงภายใน คือบทสนทนาที่เราต้องอยู่ด้วยตลอดชีวิต ใช้คำพูดเพื่อยกคนอื่นขึ้น ไม่ใช่เพื่อกดให้ต่ำลง ข้อคิดสำคัญ คือ เมื่อคุณเปลี่ยนวิธีใช้คำพูด คุณไม่ได้เปลี่ยนเพียงแค่การสื่อสาร แต่คุณกำลังเปลี่ยน ความเป็นจริงทั้งชีวิต เพราะคำพูดไม่ใช่เพียง เสียงที่หายไปในอากาศ แต่เป็นพลังงานที่สร้างความจริง และกลับมาหาเราเสมอ ข้อตกลงที่สอง อย่ารับทุกสิ่งมาเป็นเรื่องส่วนตัว นี่คือข้อตกลงที่ผู้เขียนบอกว่าเป็นกุญแจปลดปล่อยความทุกข์ที่ใหญ่ที่สุด เพราะบ่อยครั้ง ความเจ็บปวดของเราไม่ได้เกิดจากสิ่งที่คนอื่นทำจริงๆ แต่เกิดจากการตีความและการเอามาผูกติดกับตัวเราต่างหาก ความหมายลึกซึ้ง ผู้เขียนอธิบายว่าทุกสิ่งที่คนอื่นพูดหรือทำไม่ได้สะท้อนว่าเราเป็นใคร แต่มันสะท้อนว่าเขาเป็นใคร ถ้ามีใครชมคุณ นั่นคือการสะท้อนมุมมอง ความเชื่อ หรือคุณค่าที่เขามีในใจ ถ้ามีใครด่าคุณ นั่นคือการสะท้อนบาดแผล ความเจ็บปวด หรือโลกภายในที่เขากำลังเผชิญ เมื่อเราเผลอเชื่อว่าคำพูดเหล่านั้นคือ ความจริงของเรา เราจึงเจ็บปวดโดยไม่จำเป็น แต่ถ้าเรารู้เท่าทันว่าทุกคำพูดคือกระจกสะท้อนใจคนพูด เราจะไม่ถูกมันทำร้าย ตัวอย่างเช่น หนึ่ง การถูกตำหนิ ถ้าเจ้านายพูดว่างานคุณไม่ดีเลย ถ้าเรายึดติด เราจะโกรธ เสียใจ หรือสงสัยในคุณค่า แต่ถ้าเรารู้ว่านี่คือมุมมองของเจ้านาย ที่อาจขึ้นกับอารมณ์ ความคาดหวัง หรือแม้แต่ความเครียดส่วนตัว เราจะไม่เจ็บปวด และยังสามารถแยกเอาส่วนที่เป็นข้อเสนอแนะมาใช้ได้ สอง การถูกชมเกินจริง สมมติคุณได้รับคำชมว่าคุณคือคนที่เก่งที่สุดที่ฉันเคยเจอ ถ้าเราเอามาเป็นเรื่องส่วนตัวเกินไป เราก็อาจยึดติดกับภาพลักษณ์นั้น และพยายามทำทุกอย่างเพื่อรักษามันไว้ จนกลายเป็นภาระกดดัน สาม คนแปลกหน้าบนท้องถนน หากมีใครตะโกนด่าในสภาพจราจรติดขัด คำพูดนั้นไม่เคยเกี่ยวกับตัวคุณจริงๆ แต่สะท้อนว่าเขาอาจกำลังหงุดหงิด เครียด หรือมีปัญหาบางอย่างในชีวิตอยู่แล้ว หลักการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แก่ ให้ถามตัวเองเสมอว่านี่คือความจริงของฉัน หรือความจริงของเขา อย่าให้ทั้งคำชมและคำด่ามานิยามคุณค่าในตัวคุณ เพราะคุณค่าที่แท้จริงเกิดจากภายใน ไม่ใช่คำพูดภายนอก จำไว้ว่าทุกคนถูกโปรแกรมมาแตกต่างกัน ความเชื่อ การเลี้ยงดู และประสบการณ์ทำให้พวกเขามีกรอบความคิดเป็นของตัวเอง สิ่งที่พวกเขาพูดจึงสะท้อนโลกของเขา ไม่ใช่โลกของคุณ ใช้คำวิจารณ์เป็นข้อมูล ไม่ใช่คำพิพากษา เลือกหยิบสิ่งที่เป็นประโยชน์ และปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็น ข้อคิดสำคัญ คือ เมื่อคุณเลิกเอาสิ่งต่างๆมาเป็นเรื่องส่วนตัว คุณจะได้อิสระจากการควบคุมของผู้อื่น คำพูดของใครก็ไม่สามารถบังคับอารมณ์ และคุณค่าชีวิตคุณได้อีกต่อไป คุณจะมีกรอบป้องกันภายในที่ทำให้จิตใจสงบมั่นคง และเป็นอิสระอย่างแท้จริง ข้อตกลงที่สาม อย่าด่วนสรุป หนึ่งในสาเหตุใหญ่ที่สุดของความขัดแย้ง และความทุกข์ในชีวิตมนุษย์ ไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แต่เกิดจากเรื่องราวที่เราสมมติขึ้นมาในหัว ผู้เขียนจึงบอกว่า ข้อตกลงข้อนี้คือ การฝึกให้เราปลดปล่อยตัวเองจากนิสัยอัตโนมัติที่สร้างปัญหาโดยไม่จำเป็น ความหมายลึกซึ้ง มนุษย์มีแนวโน้มที่จะสมมติอยู่เสมอ เพราะสมองชอบหาความหมาย และคำตอบให้ทุกสิ่ง แม้จะไม่มีข้อมูลมากพอก็ตาม ตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนส่งข้อความมาแบบสั้นๆ เราอาจคิดว่าเขาไม่พอใจเราแน่ๆ ถ้าเจ้านายทำหน้าเครียด เราอาจคิดว่าฉันต้องทำอะไรผิดไปแล้ว ถ้าคนรักไม่พูดอะไร เราอาจคิดว่าเขาไม่สนใจเราอีกแล้ว ความจริงคือเหตุผลเบื้องหลังอาจเรียบง่ายกว่าที่เราคิด เช่น เพื่อนรีบ เจ้านายเครียดเรื่องอื่น หรือคนรักแค่เหนื่อยจากงาน แต่การสมมติทำให้เราเจ็บปวด วิตกกังวล และบางครั้งก็สร้างปัญหาที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมา ตัวอย่างเช่น หนึ่ง คู่รักทะเลาะกันเพราะความเข้าใจผิด คนหนึ่งเงียบเพราะเหนื่อยจากการทำงาน แต่อีกฝ่ายคิดว่าเขาไม่รักเราแล้ว จึงโกรธและประชด ผลลัพธ์คือเกิดความขัดแย้ง ทั้งที่ต้นเหตุไม่มีอะไรเลย สอง การทำงานในทีม พนักงานคิดว่าหัวหน้าคงไม่ชอบไอเดียนี้ เลยไม่กล้าเสนอ ทั้งที่จริงๆ หัวหน้าอาจกำลังรอความคิดสร้างสรรค์อยู่ สาม ชีวิตประจำวัน คนแปลกหน้ามองเราเฉยๆ เราคิดว่าเขาไม่ชอบหน้าเราแน่ๆ แต่จริงๆ เขาอาจแค่กำลังคิดเรื่องของตัวเอง วิธีแก้ไขและการนำไปใช้ หนึ่ง กล้าที่จะถามตรงๆแทนที่จะเดา ความชัดเจนดีกว่าการคาดเดา เช่น ถ้าคุณสงสัยว่าเพื่อนโกรธ ก็ให้ถามเพื่อนตรงๆว่า เราโอเคกันไหม สอง สื่อสารอย่างโปร่งใส อย่าปล่อยให้คนอื่นต้องเดา ถ้าต้องการอะไร ให้พูดตรงๆ แล้วอย่าคาดหวังว่าเขาจะรู้เอง สาม เปิดใจรับฟัง เมื่ออีกฝ่ายอธิบาย ให้ฟังด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ฟังเพื่อหาคำยืนยันสมมติเดิมของเรา สี่ สังเกตความคิดของตัวเอง เวลาที่คุณคิดว่า เขาคงจุดจุดจุดหรือน่าจะจุดจุดจุดให้หยุดและถามตัวเองว่านี่คือความจริง หรือแค่การคาดเดา ข้อคิดสำคัญคือ ความจริงมักเรียบง่ายกว่าสมมติในหัวของเราเสมอ หากเราหยุดการด่วนสรุปและแทนที่ด้วย ความกล้าที่จะถาม และความชัดเจนในการสื่อสาร ชีวิตเราจะเต็มไปด้วย ความเข้าใจ ความไว้วางใจ และความสงบมากขึ้น ข้อตกลงที่สี่ ทำให้ดีที่สุดเสมอ นี่คือข้อตกลงที่เปรียบเสมือน สะพานเชื่อมที่ทำให้สามข้อก่อนหน้านี้ สามารถเกิดขึ้นจริงในชีวิตได้ เพราะต่อให้คุณรู้ว่าต้องใช้คำพูดอย่างไร ข้อหนึ่ง ต้องไม่รับอะไรมาเป็นเรื่องส่วนตัว ข้อสอง และไม่ด่วนสรุป ข้อสาม แต่หากคุณไม่ฝึกการทำดีที่สุด สิ่งเหล่านั้นก็จะกลายเป็นเพียงแนวคิดที่ไม่เคยถูกนำมาใช้จริง ความหมายลึกซึ้ง การทำดีที่สุด ไม่ใช่การทำงานให้หนักที่สุด ไม่ใช่การบีบคั้นตัวเองจนหมดแรง และไม่ใช่การเปรียบเทียบกับใคร แต่หมายถึงทำเต็มกำลังในเงื่อนไขของวันนี้ ไม่เสียดายหรือเสียใจภายหลังว่า ฉันควรทำมากกว่านี้ ไม่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบ แต่ยอมรับในความพยายามที่แท้จริงของตัวเอง ดีที่สุดของเราไม่เหมือนเดิมในทุกๆวัน วันที่คุณแข็งแรงมีพลัง ดีที่สุด อาจหมายถึงทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ วันที่คุณป่วย เหนื่อย หรือเศร้า ดีที่สุด อาจหมายถึงแค่พยายามลุกขึ้นมาใช้ชีวิตต่อ การเข้าใจความแตกต่างนี้ ช่วยให้คุณไม่โทษตัวเอง ไม่รู้สึกผิด และไม่ตกอยู่ในกับดักของการเปรียบเทียบกับคนอื่น ตัวอย่างการใช้ในชีวิตจริง หนึ่ง การเรียนรู้ คุณตั้งใจเรียนภาษาใหม่ แต่วันหนึ่งคุณเหนื่อยมาก การอ่านเพียงหนึ่งหน้า อาจเป็นดีที่สุดของวันนั้น ซึ่งก็มีค่ามากกว่าการไม่ทำอะไรเลย สอง ความสัมพันธ์ เพื่อนมาขอระบายปัญหา คุณแม้จะเหนื่อย แต่เลือกฟังอย่างเต็มที่เท่าที่ทำได้ นั่นก็ถือว่าคุณได้มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แล้ว สาม การทำงาน หากคุณพยายามแก้ปัญหาโครงการอย่างเต็มที่ แม้มันยังไม่สมบูรณ์ แต่เมื่อคุณมั่นใจว่าคุณทำตามความสามารถสูงสุดแล้ว คุณจะไม่เสียใจภายหลัง หลักการนำไปใช้ได้แก่ อย่าคาดหวังความสมบูรณ์แบบ เป้าหมายไม่ใช่การทำแบบ ไร้ที่ติ แต่คือการทำเต็มที่ในสถานการณ์จริง ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง การทำดีที่สุด ในแต่ละวัน แม้เป็นเรื่องเล็กๆ จะสะสมกลายเป็นผลลัพธ์ใหญ่ในระยะยาว ให้อภัยตัวเอง หากผลลัพธ์ไม่เป็นอย่างที่หวัง แต่คุณได้ทำเต็มที่แล้ว ให้ถือว่านั่นก็เพียงพอแล้ว ใช้ข้อตกลงข้ออื่นควบคู่ เช่น ทำดีที่สุดในการใช้คำพูด ข้อ หนึ่ง หรือทำดีที่สุดในการไม่ด่วนสรุป ข้อ สาม ข้อคิดสำคัญ คือ ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์สุดท้าย แต่ขึ้นอยู่กับความรู้สึกว่า ฉันได้ทำดีที่สุดแล้ว เมื่อคุณใช้ชีวิตแบบนี้ คุณจะ ลดความรู้สึกผิด ลดการเสียดายสิ่งที่พลาดไป เพิ่มความภาคภูมิใจและความสงบใจ ท้ายที่สุด การทำดีที่สุดเสมอ จะทำให้ชีวิตคุณไม่ใช่เพียงการดิ้นรนเพื่อความสำเร็จ แต่เป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วย ความหมายและความสุขในทุกๆก้าว บทสรุปเส้นทางสู่เสรีภาพภายใน The Four Agreements ไม่ใช่เพียงคู่มือการใช้ชีวิต แต่คือกุญแจปลดล็อกพัฒนาการทางใจ ที่เราถูกสังคม ความเชื่อและเสียงวิจารณ์ต่างๆ ล่ามโซ่เอาไว้ตั้งแต่เด็ก หนังสือเล่มนี้เตือนเราว่าทุกคนถูกปรับโปรแกรม ให้เชื่อฟังกฎเกณฑ์และข้อตกลงเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยการตัดสิน การตำหนิ และความกลัว เพื่อก้าวออกจากวงจรนั้น ผู้เขียนจึงเสนอ ข้อตกลงใหม่สี่ข้อ ที่จะช่วยให้เรากลับมามีอิสระจากภายในอีกครั้ง ได้แก่ หนึ่ง จงซื่อตรงกับคำพูดของตน คำพูดคือพลังเวทมนต์ที่สร้างความจริงขึ้นมาได้ หากเราใช้คำพูดเพื่อทำร้ายตัวเองหรือผู้อื่น มันจะกลายเป็นพิษที่กัดกร่อนชีวิต แต่ถ้าเราใช้คำพูดเพื่อสร้างกำลังใจ และแบ่งปันความจริงด้วยความรัก โลกของเราก็จะเปลี่ยนแปลงทันที สอง อย่ารับทุกสิ่งมาเป็นเรื่องส่วนตัว สิ่งที่ผู้อื่นพูดหรือทำ ไม่ได้สะท้อนว่าเราเป็นใคร แต่มันสะท้อนโลกภายในของเขา หากเรายอมให้คำพูดเหล่านั้นเข้ามากำหนดคุณค่าของเรา เราก็จะถูกควบคุมโดยคนอื่น แต่ถ้าเราวางมันลง เราจะมีอิสระจากการตำหนิและการยกย่องเหมือนกัน สาม อย่าด่วนสรุป เรามักสร้างเรื่องราวขึ้นในหัว แล้วเชื่อว่ามันคือความจริง ทั้งที่จริงๆ อาจจะไม่ใช่เลย การสื่อสารตรงไปตรงมา กล้าถาม กล้าพูดอย่างชัดเจน จะช่วยให้เราไม่หลงอยู่ในโลกของความเข้าใจผิด และไม่สร้างความเจ็บปวดเกินความจำเป็น สี่ ทำให้ดีที่สุดเสมอ นี่คือเสาหลักที่ทำให้สามข้อแรกกลายเป็นจริงได้ เพราะเมื่อเราทำดีที่สุด ในทุกสถานการณ์ เราจะไม่ตกหลุมพรางของความรู้สึกผิด ความเสียดาย หรือความคาดหวังที่เกินจริง การทำดีที่สุด ไม่ใช่การแสวงหาความสมบูรณ์แบบ แต่คือการใช้ชีวิตด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมในแต่ละวัน แก่นแท้ของ The Four Agreements เมื่อเรานำข้อตกลงทั้งสี่ข้อนี้มาใช้ร่วมกัน ชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างลึกซึ้ง เราจะพูดด้วยความรับผิดชอบและความรัก เราจะไม่ถูกคำพูดหรือการกระทำของผู้อื่นควบคุม เราจะสื่อสารอย่างจริงใจ ลดความเข้าใจผิด และเราจะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องแบกความเสียใจหรือความกังวลไว้ สุดท้าย ข้อตกลงเหล่านี้จะพาเราไปสู่สิ่งที่ผู้เขียนเรียกว่า เสรีภาพส่วนบุคคล นั่นคือ การมีอิสระที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ปราศจากพันธนาการที่สังคม และความเชื่อเก่าๆเคยบังคับ สิ่งสำคัญที่สุดคือ การปฏิบัติ ไม่ใช่เพียงการอ่านหรือเข้าใจ เพราะทุกครั้งที่เราพูดด้วยความซื่อตรง วางใจไม่รับสิ่งใดมาเป็นเรื่องส่วนตัว หยุดด่วนสรุป และลงมือทำดีที่สุดแล้ว เรากำลังสร้าง ข้อตกลงใหม่ ที่จะเปลี่ยนชีวิตเราไปทีละวัน จนกลายเป็นชีวิตที่มีอิสระ และสงบสุขอย่างแท้จริง ถ้าชอบการสรุปหนังสือแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ใครมีความคิดเห็นก็แลกเปลี่ยนกันได้ใต้คลิปเลย แล้วเรามาสรุปหนังสือดีๆไปด้วยกันครับ Inspiration Channel ขอบคุณครับ